นี่โอ้โห อืม อื้อหือ สบายดีทุกคน สวัสดีทุกคนเนาะ คลิปนี้เฮาสิพาทุกคนมากินตำกุ้งพี่น้องตำกุ้งใส่นมจีนหรือว่าใส่ข้าวปุ้นแหละพี่น้อง นี่ พริกเฮาก็ตำเรียบร้อย กุ้งเฮาก็ ล้างแกะมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ล่ะก่อนอื่นเฮาก็ ใส่มักเล่นไปก่อน <coughs> นี่ ใส่บักนาวพี่น้อง นี่ใส่บักเขือ นี่แหละพี่น้อง ผักชีใบเลื่อยพี่น้องนี่แหละผักหอมเปรย์นี่ นี่
น้ำปลาแดกพี่น้อง กะเอาเลย ใส่น้ำปลา ใส่ชูรสแป้งนัวพี่น้อง
น้ำกระเทียมดองเขา ใส่พอให้ได้สดนี่ โอ้เบิ่งซีมมันก่อนพี่น้อง
อืม ใส่ปลาแดกเพิ่มอีกจักหน่อยหนึ่ง นี่แหละ โอเคเอาไปใส่กุ้งไปเลยพี่น้องเนี่ย นี่ คนเอาดีกว่าพี่น้อง
แล้วก็ ใส่ข้าวปุ้นไปบัดนี้พี่น้อง นี่แหละ นี่พี่น้องเอ้ย โอเคเรียบร้อย นี่พี่น้อง สบายดีทุกคนสวัสดีทุกคนอีกทีหนึ่งอย่างเป็นทางการเนาะนี่เรียบร้อยเมนูตำกุ้งเฮาพี่น้อง แล้วก็ ซิมีนมื้อนี้ซิมีส้มผักกุ่มพี่น้องนี่ผักเฮาน่ะ ส้มผักกุ่มแล้วก็ส้มผักบัวแล้วก็แตงอัน ประกาศเป็นหัวเก่านี่ข้าวปุ้นหรือนมจีนแหละมา เข้าเรื่องพี่น้อง โห สดน้ำก่อน <coughs> ข้าวเหนียว โอ้ <coughs> ขึ้นคอเลยพี่น้อง คำแรกแหกมันได้คำเสนอ จับน้ำมัน บัง กุ้งตัวใหญ่พี่น้อง ใส่กับส้มผักกุ่ม เบิ้ง อืม แซ่บพี่น้องนัว อืม อิหยังน้อนี่ <coughs> โอ้ยเสียแต่บ่มีเส้นนั่นเส้นบักหุ่งใส่น้ำพี่น้องเอ้ย อืม ผักบัว อืม น้ำมัน อื้อหือ อืม เฮ็ดแบบเมี่ยงซะก่อนนะ อืม <coughs> เฮ็ดแบบนี้โลดพี่น้อง อืมนี่ เฮ็ดแบบเมี่ยงเลย พันเมี่ยงตำกุ้ง <laughs> โอ้ย โอ้ยคำใหญ่โพดละบาดนี่ ได้บ่นี่เบิ่ง อื้อหือ อืม แซ่บอยู่พี่น้องคำใหญ่โพด อื้อหือ อืม อื้อหือ สุดยอด ข้าวเหนียวใส่น้ำ แซ่บด้วยกินแบบเมื่อกี้นี่ เบิ่ง เอาอีกก่อนนะ เห็ดคำหน่อยๆเอาบันพี่น้อง โอ้ย สุดยอด นี่ โอ้ย เผ็ด อ่า อือหือ อืม อืม มันเหลือปาก อืม โอ้ย ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ คำใหญ่โพด มันเหลือปากเหียสะเหียไส้ อืม อื้อหือเบิ่ง ส้มผักกุ่ม คัก บ้า เผ็ดแท้เนี่ย อืม คักอหลีส้มผักกุ่ม หืม ผักบัว นี่ ยุบแบบนี้เราพี่น้องเอ้ย อืม กุ้งก็กินทั้งหางมันโลดพี่น้องเอ้ย ใช้ขนมจีนบัด อืม อืม คักแล้วคักแล้วส้มผักกุ่มนะ อื้อหือ อืม อืม โอ้ย เผ็ดสุดยอดเด้อพี่น้อง อื้อหือ เบิ่ง อื้อหือ อืม โอ้ยมันสิหลายโพดพี่น้อง มันสิเหลือปาก เอาหางมันออกก่อน มันปักลิ้นหางมัน นี่ โอ้ ไป อือหือ อื้อหือ สุดยอดความเผ็ดนะ อิ่มเลยพี่น้องเว้ย อื้อหือโอ้ กุ้ง โตใสๆเลย อื้อหือ เบิ่งขนมจีน เป็นไงเบิ่ง อื้อหือ เผ็ด ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องมันเผ็ด <laughs> เผ็ด โอเคเนาะพี่น้องคันสั้น คลิปนี้เฮากะขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะจังไดกะขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมแวะเข้ามาเบิ่งช่องของเฮาคลิปของเฮาฝากคือเก่าเด้อพี่น้องคันพี่น้องท่านใดมักคลิปของเฮากะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องของเฮาในเด้อพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจบไว้เพียงเท่านี้บ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย